พาเพื่อนๆมาเปิดกล่องสมบัติของสาจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนพ้องน้องพี่ มื้อนี้ OnnyNewzealand สิพาเพื่อนๆมาเปิดกุสมบัติ <laughs> ทำความสะอาด อ่ากล่องสมบัติของสา สิมีอีหยังแหน่เป็นตาเบิงจั่งใด มาชมกันจ้า นี่ล่ะค่ะกล่อง โดยความดีอกดีใจค่ะ หุ่นเจ้าของ ยืนคุมงานค่ะ อยู่กูได้กันมาสิบกว่าปีสิบแปดสิบเก้าปีแล้วค่ะ ถึงได้ลงมา ซอยทำความสะอาด กะนี่เลยจ้ะ ส่วนลงไปทำความสะอาด คลังสมบัติ โอ้ยพี่น้องเอ้ยขอละดีอกดีใจนึกว่าแม่นสิ อ่าคือความเพิ่นว่าเนาะเลี้ยงช้างเฒ่าขายงาได้กินคาพี่น้องเอ้ย ไปทำความสะอาดกล่อง นี่หลายๆ เบิ่งดูคิดว่าเป็น พวก เครื่องเพชรเครื่องพลอย นี่แหละเนาะพี่น้อง วาสนา กล่องเครื่องมืออุปกรณ์ก่อสร้างทั้งนั้นล่ะจ้ะนี่ล่ะจ้ะ บ่แม่นเครื่องเพชรบ่แม่น อัน สมบัติหีบเงินทองดอกเด้อจ้ะ <laughs> ก็เคยแบบว่า เคยบอกเคยอันนั้นอธิบายมาแล้วเนาะก่อนๆเพราะว่าสามีเป็น นักเอยเป็นคนก่อสร้างเนาะ เป็น รับเหมาก่อสร้างว่าง่ายๆซะคือบ้านเฮาเนาะ นะแต่ละกล่อง เปิดออกมาก็บ่มีหยัง นะมีแต่เครื่องมือ เป็นมีดเป็นอิหยังละหลายอย่าง ใช้บ่เป็นดอกพี่น้อง ว่าใกล้สิ้นปีแล้ว อันมันของเก่าก็หลายของอันนี่ ก็เลยทำความสะอาด ทั้งบ้านเลยตอน ตอนรับปีใหม่และอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็เลยได้หยุดงานเป็นสอง อ่าสองอาทิตย์เนาะ เลยหาอะไรได้ทำ เสื้อผ้าหน้าหน้าผมก็ดูบ่จืดเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะ ที่แบบของทุกอย่างก็เป็นเครื่องตัดเครื่องอันนี้แหละค่ะ เนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีอีหยังหลายก็พามาทำความสะอาดนี่นะ อุปกรณ์เครื่องไอ้ใช้อุปกรณ์ก่อสร้างเนาะค่ะเนาะบ่แม่นเครื่องเพชรเครื่องพลอยแม่นเครื่องประดับดอกเด้อจ้ะทุกอย่างนายช่างก็ต้องมาคุมมามาดูแลเนาะค่ะเพราะหยังย้านย้านแม่บ้านเก็บถิ่มของสำหรับวันนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ